สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีขอเรียนแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบว่า จากการที่ดิฉันได้หารือและรับฟังข้อคิดเห็นจากทุกภาคส่วนแล้ว ดิฉัน จึงได้ตัดสินใจขอพระราชทานทูลเกล้าถวาย ร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2556
คุณยิ่งลักษณ์มาเป็นรัฐบาลอยู่2ปีกว่าแกก็เจอกับการประท้วงสารพัดกลุ่มนะคะมีความพยายามที่จะปิดกรุงเทพล็อกดาวน์กรุงเทพ
ความคุกรุ่นของกลุ่มกปปส.ตรงนั้นแหละมันเพิ่ม เข้าลางว่ารัฐบาลเราอาจจะไปไม่รอด
มันคงไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เขา ต้องการเขาก็เลยถามผมว่าตกลงจะยอมลาออกไหม
เรา30คนปืนจ่อเราทั้ง30คนเลยจ่อหัวเลยนะจ่อข้างหลังอ่ะ
พอเจอพรบเหมาเข่งแล้วในที่สุดมันถูกล้มเนี่ยแล้วเราก็รู้สึกคนพวกนั้นเนี่ยก็ถูกลอยแพการ ผลักดันพรบนิรโทษกรรมเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับได้เลย
ใช่ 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 ขอเสียงนกหวีดดังๆสำหรับพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
คือก่อนรัฐประหารเนี่ยเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือมันมีการออกมาท้องถนนมากมายโดยเฉพาะจากกปปส.มันก็จบไม่ได้มันก็ยืดเยื้อกันมาพอสมควร
ทั้งที่นายกยิ่งลักษณ์เองเนี่ยประกาศยุบสภาแล้วตั้งแต่ธันวา56ใช่ไหมครับแล้วกำหนดเลือกตั้งแล้ว2 กุมภา ความคุกรุ่นของกลุ่มกปปส.ตรงนั้นแหละมันเพิ่ม เข้าลางว่ารัฐบาลเราอาจจะไปไม่รอด ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านก็ดีนะ ท่านตัดสินใจยุบสภา ก็คืนอำนาจ แทนที่อยู่ครบเทอมแล้วก็ไม่อยู่ก็คืนอำนาจเพื่อมีการเลือกตั้งใหม่แต่ว่าการคืนอำนาจของท่านเองเนี่ย มันเหมือนเติมเชื้อไฟ เพราะอะไรเพราะว่า ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้
คุณยิ่งลักษณ์มาเป็นรัฐบาลอยู่2ปีกว่าแกก็เจอกับการประท้วงสารพัดกลุ่มนะคะมีความพยายามที่จะปิดกรุงเทพล็อกดาวน์กรุงเทพอะไรเงี้ยนะคะแล้วเราเห็นวิธีการที่เขาใช้ว่ามันจะหนึ่งต้องการที่จะสร้างภาวะ fail state ขึ้นมารัฐล้มเหลวขึ้นมาที่ทำให้รัฐบาลทำงานไม่ได้นะคะเข้าไปยึด พื้นที่กระทรวงต่างๆไม่ให้ข้าราชการทำงานนะคะเราเห็นแล้วว่าเขาการสร้าง fail state เนี่ยในที่สุดแล้วมันจะนำไปสู่การ เชิญให้ทหารเข้ามายึดครองอีกนะคะพอบอกว่ามาถึงทางตันแล้วประเทศไปไม่ได้วิธีเดียวก็คือต้องล้มรัฐบาล
ผมว่าเขาเตรียมรัฐประหารแล้วนั่นนะถ้าจำไม่ผิด ก่อนวันประชุมเนี่ยประกาศกฎอัยการศึก ตี 3กฎอัยการศึกปกติมันประกาศเย็น นี่มันประกาศตี 3มันยึดอำนาจวางกำลังหมดแล้ว
ประกาศกองทัพบก ฉบับที่ 1 เรื่องการประกาศใช้กฎอัยการศึก
การประกาศกฎอัยการศึกนี่ก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งเนี่ยนะที่ว่ามันชักจะมีเรื่องตึงเครียดขึ้นมา แต่ตอนแรกก็ยังไม่คิดว่าจะมีการปฏิวัตินะครับผมก็ยังเฉยๆเพราะว่า ทางฝ่ายทหารเขาก็พยายามที่จะเอา ฝ่ายต่างๆเนี่ยฮะมานั่งคุยกันนะก็ไปคุยกันที่สโมสรกองทัพบก
14 นาฬิกาตัวแทน 7 ฝ่ายทยอยเดินทางเข้าร่วมประชุมกับกอรสที่สโมสรทหารบก 16 นาฬิกามีรายงานว่าในที่ประชุมสโมสรทบพลเอกประยุทธ์ได้จัดประชุมแยกห้องเฉพาะแกนนำนปชกปปสเพื่อพยายามหาข้อยุติแต่ไม่สำเร็จเพราะฝ่ายหนึ่งยืนยันว่าจะต้องเดินหน้าเลือกตั้งอีกฝ่ายคัดค้านไม่ให้จัดการเลือกตั้งจนต้องสั่งพักการประชุม
แล้วคุยไม่รู้เรื่องคุยกันอยู่ตั้งนานแล้วเขานั่งกันเป็นแผงเสร็จแล้วยุทธอะว่าวันเนี้ย ถ้าคุยไม่จบ ไม่ต้องกลับ ไม่จบไม่ต้องกลับ แล้วก็ตัดสินใจให้ได้ตรงนี้ จะยุติยังไงจะยุติยังไงรัฐบาลลาออกไหม เขาไปเจรจาสู้กันแล้วเขาก็โอเคให้เรากลับ แล้วก็กลับมาวันแรกว่ากลับมาวันแรกเนี่ยวันที่สองเนี่ยจะไปใหม่อ่ะ ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเปลี่ยนตัวหลายคนมีรัฐมนตรีหลายคนเขาเปลี่ยนตัว เอาพี่ชัยเกษมไปพี่ชัยเกษมก็เลยแจ็คพอตเนี่ย
ซึ่งในนัดวันที่2นี่แหละคือวันที่มีปัญหา นะครับเพราะว่าหลังจากประชุมกันแล้วเนี่ยนะครับในที่ประชุมเนี่ยก็มีการถกเถียงกันมากมายก็ทางฝ่ายผู้ที่เขาดำเนินการตอนนั้น โดยมีคุณประยุทธ์เนี่ยร่วมอยู่ด้วยเนี่ย เขาก็เลยเชิญผมเนี่ยนะซึ่งเขาถือว่าเป็นปัญหาหลักของเขา นะฮะในการที่ไม่สามารถจะตกลงกันได้ นะครับ เข้าไปในที่ประชุม โต๊ะเล็กแยกห้องออกไปซึ่งแยกห้องออกไปนั้นก็ต้องเรียนว่า ผมคนเดียวแล้วก็คุยเกลี้ยกล่อมพยายามจะว่าเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยเนี่ยขอให้รัฐบาลลาออก ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ชี้แจงตั้งแต่ที่ประชุมแล้วว่าเราลาออกไม่ได้ นะเพราะการลาออกนั้นก็หมายความเราไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ คือเวลาที่ รัฐบาล ต้องอยู่รักษาการตอนนั้นเป็นรัฐบาลรักษาการเราจะปล่อยให้ประเทศมันว่างไม่ได้ แต่ก็ปรากฏว่ามันคงไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เขา ต้องการ เมื่อเป็นไม่เป็นตามเป้าหมายที่ต้องการเขาก็เลย ถามผมว่าตกลง ในที่สุดเนี่ยจะยอมลาออกไหม ผมก็บอกไม่ลาออกพอบอกว่าลาออกงั้นเขาบอกงั้นผมขอปฏิวัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สี่เหล่าทัพที่ดังอยู่ด้วยกันก็ออกไปพวกเราก็ถูกกักอยู่ในห้องเนี่ย เราสั่งไปเสร็จมันก็เปิดประตูว่าทหารก็ถือปืนขึ้นมาเรา30คนปืนจ่อเราทั้ง30คนเลยจ่อหัวเลยนะจ่อข้างหลังอ่ะมันก็ไปเตรียมออกอากาศ
ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 1 2557 เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ ตั้งแต่วันที่ 22 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 16:30 เป็นต้นไป
ในบรรยากาศนั้นหอประชุมกองทัพบกนะน้อง
ทั้งนี้ ขอให้ประชาชน
ทั้งทุกพรรคอะ เมื่อกี้น้องถามว่าครั้งนั้นมีพรรคการเมืองอื่นไหมแต่ครั้งนี้ทุกพรรคเลย ประชาธิปัตย์ไม่หมดไอ้กปปสเสรีวงษ์มณฑลมณฑาเนี่ย มันก็เรียกไปเป็นชุดเป็นชุด พอลงทะเบียนเนี่ยก็รอว่าจะเรียกเมื่อไหร่ ไปไหนก็ไม่รู้นะ เพราะมันจะมีรถตู้มารับแล้วก็ไปทีละคนสองคนสามคน
เกิดอะไรขึ้นคะรบกวนนิดนึงค่ะเกิดอะไรขึ้นคะไปไหนคะเกิดอะไรขึ้นคะ ลุงคะ คุณเทพคะคุณเทพคะ มีทหารอยู่ในรถตู้นะคะทหาร พร้อมกำลังนะคะนั่งอยู่ด้วยกันค่ะ
ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะมีอะไรมากมายนะฮะเขาก็รถเขาวิ่งไปทางรังสิต พอไปถึงเห็นป้าย จะรังสิตกับนครนายก นครนายกกับประจีน เขาปิดตาทุกคนเลยนะฮะ
ชัชชาติใจเกษมเข้ามาถูกเอาตัวไป ชุดรัฐบาลเอาถูกเอาตัวไปเหลือเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย สองอันนึงอยู่ แล้วก็อภิสิทธิ์ก็ด่าเราใหญ่เลยว่าผมบอกแล้วให้ยอมไม่ยอม ดื้อหาว่าเราดื้อผมไม่ได้ดื้อเราปฏิบัติตามกฎหมายก็ถึงเสร็จแล้วคนที่มารับตัวผมนี่คือผู้บังคับการกองพันร1003เอารถตู้มารับเราแล้วก็ คนขับถือปืนนั่งข้างคนขับ มีคนขึ้นไปข้างหลังรถ อีก2คนถือปืน แล้วก็แถวกลาง มีขึ้นไปคนหนึ่งถือปืนผมอยู่แล้วก็มันก็นั่งประกบคือประกบปืนกลล้อมรอบ เอาออกไปตีหนึ่งกว่าตีสองมืดไปหมด
พอไปถึงที่เนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้เปิดตาอะไรจนกระทั่งเขา คุมขึ้นไปบนชั้นสอง พอไปถึงแน่นอนพอได้รับการเปิดตาเราก็รู้แล้วว่าเราต้องมาพักอยู่ที่นี่แน่ ที่นั่นก็จะมีอยู่3ห้องและมีโถงกลางอยู่นะครับ มีฐาน คุมทั้งข้างบนและข้างล่างบ้านเนี่ยจะซีลหมด คือหมายความผมอยู่ในบ้านเนี่ยต้องไม่อยู่ในฐานะที่จะเห็นเลยว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับมีใครทำอะไรอยู่ข้างนอกบ้างแต่เรารู้ว่ามีคนคุมอยู่ทางลง นะฮะแล้วก็คนอยู่คุมอยู่ที่ของห้องโถง
เรารู้สึกเราเหมือนเราเป็นสัตว์ประหลาด ห้องน้ำน้ำก็เสียอะไรแอร์ก็เสียแต่ว่ามีเตียงสนามแบบเตียงทหารอะ เตียงขึงแล้วก็มีผ้าห่มแบบสักหลาดบางๆแล้วห้องปะ ปิดด้วยผ้าปิดหมดให้อยู่ข้างบน แล้วก็ เอาไอ้ ลวดหนามงาแซงมาล้อมอยู่ข้างล่างแล้วก็มีทหารถือปืนเฝ้าอยู่ข้างล่าง ก็ไปอยู่ที่ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้ว ผมต่อรองก็ถึงว่าผมมาเนี่ยภรรยากับลูกผมยังไม่รู้เลย ว่าผมถูกเอาตัวไปไว้ที่ไหน ขออนุญาตได้ไหมล่ะ ขอโทรศัพท์คุยกับลูกผมทุกวันกับภรรยาผมทุกวัน ทุก2 ทุ่มเขาก็จะมาเจอผมนะผู้พันแล้วเขาจะเป็นคนต่อโทรศัพท์ถึงเมียผมแล้วผมคุยผมก็จะบอกว่าโอเคนะยังโอเคอยู่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องอะไรไม่ต้องบอกด้วยว่าโทรมาไม่ต้องบอกใครว่าโทรมา คืออย่างน้อยเราลดความกังวลใจของครอบครัว
ถามว่าชีวิตพวกเราแบบ ท้อแท้สิ้นหวังไหมไม่มีอ่ะพวกพี่ไปนะสร้างบรรยากาศใหม่เลย สนุกสนานร้องเพลงที่สนุกเนี่ยเป็นการทำใจสร้างสถานการณ์ในสิ่งที่เราต้องไปถูกจับขังรวมกันน่ะน้องจะคิดว่าทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะก็เดินวนเวียนอยู่ในนั้นนะ ตื่นเช้ามาก็มาทำกิจกรรมว่างก็มานั่งปรึกษาหารือกัน มันก็มีแค่นี้
ก็ต้องเรียนว่าเป็นความรู้สึกที่ถ้าถามเป็นใครก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะ มีความรู้สึกนะคะดิฉันไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้สึกดิฉันได้ฟังมาตลอดกับการร้องขอของผู้ชุมนุม การที่กล่าวถึงทั้งตระกูลนั้นดิฉันก็ถือว่า เราเป็นคนไทยด้วยกันจะถึงขนาดไม่เหยียบอยู่ในแผ่นดินไทยเลยหรือ เราจะเป็นกันอย่างนี้หรือดิฉันก็ถอยจนไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้วนะคะก็ขอความเป็นธรรมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
คือดิฉันเนี่ยมองว่าคดีความที่เล่นงานคุณทักษิณเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันไม่แฟร์กับคุณทักษิณกับครอบครัวคุณชินวัตร แต่วิธีที่จะฟื้นฟูความยุติธรรมให้กับครอบครัวชินวัตรได้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ทางเดียวก็คือต้องทำให้สังคมเป็นประชาธิปไตยแล้วฟื้นฟูกระบวนการยุติธรรมใหม่ เริ่มนับหนึ่งกระบวนการยุติธรรมคดีความทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวข้องกับทางฝั่งคุณทักษิณ นะคะแต่การ ผลักดันพรบนิรโทษกรรมเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับได้เลยแถมยังไปปูทางให้เขาระดมมวลชนออกมา แล้วก็การรัฐประหารนี่อีก
หรือแม้แต่อย่างเวลาเนี้ยนะถ้าสมมุติว่าเราเกิดนิรโทษกรรมแล้วก็ปล่อยให้ท่านทักษิณท่านยิ่งลักษณ์ กลับมาได้ถ้าไม่คิดถึงว่าการเมืองจะยุ่งนะ แต่ว่าถ้าคิดถึงว่าคนอยากได้ท่านแล้วให้ท่านมาช่วยแก้ปัญหาบ้านเมืองมันก็เป็นประโยชน์ ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเสียหายแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องเกิดเฉพาะว่าเป็นกรณีของทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยเกิดขึ้นในเมื่อคดีมันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าคดีมันไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมเนี่ยถ้ามันนิรโทษกรรมได้มันก็จะดี นะแต่ถ้าคิดว่ามันจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมามันก็ต้องคิดอีกแบบหนึ่งมันก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งสมัยนั้นเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลโดยท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านก็คงคิดว่ามันมีความเป็นไปได้แต่แน่นอนมันก็มีคนไม่ชอบใจ ถามว่าถ้าชั่งน้ำหนักให้ผมชั่งนะผมคิดว่าม็อบไม่ถูก นะสิ่งที่ท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นไปได้แล้วก็ มันไปเพื่อความเป็นธรรมในสิ่งที่มันไม่เคยเป็นธรรมในอดีต
เราเป็นคนที่ไม่ได้ความยุติธรรมอยู่แล้วเป็นประจำ ถ้าไม่พูดเชิงกลยุทธ์อะพูดเชิงความถูกต้องเรารู้สึกว่าใครไม่ได้ความเป็นธรรมก็ควรจะได้รับก็คืนความเป็นธรรมให้อันนี้คือหลักทั่วๆไป ตอนนี้ ในกรณีของตอนที่นายกยิ่งลักษณ์มาเนี่ย เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสังคมไทยเนี่ยมันถูกทำให้แตกแยก แหลกละเอียดไปแล้วในความสัมพันธ์ของคนในสังคม ในความคิดเราก็คือถ้ามันมีโอกาส คืนความยุติธรรมให้เกิดขึ้นได้เราก็อยากทำในแง่ตัวคนทำงานเองเราก็อยากทำเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ยุติธรรมหรอกสำหรับท่านทักษิณที่อยู่ๆก็ต้องไประเหตุเร่ร่อนแล้วไปอยู่เมืองนอก
แล้วตัวพรบนิรโทษกรรมเนี่ยมันสมควรที่จะนำไปสู่การรัฐประหารไหมมันก็ไม่สมควร นะคะคือความ รู้ของความรู้สึกของเราที่มีต่อตัวพรบนิรโทษกรรมเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นความรู้สึก ในฐานะผู้ในฐานะของคนที่พยายามผลักดันให้คนเสื้อแดงคือเราทำเรื่องเกี่ยวกับการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงปี53ด้วยใช่ไหมคะแล้วเราเห็นว่าพวกเขาเนี่ย เป็นเหยื่อของความอยุติธรรมเยอะมากรวมถึงคดีความที่เกี่ยวกับพวกเขาหลายคดีเองเราก็คิดว่ามันก็ไม่แฟร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจอพรบเหมาเข่งแล้วในที่สุดมันถูกล้มเนี่ยแล้วเราก็รู้สึกคนพวกนั้นเนี่ยก็ถูกลอยแพ เราพูดจากจุดนี้จุดของคนที่รู้สึกว่าเขาแทนที่เขาจะได้ประโยชน์จากการนิรโทษกรรมเขาเป็นผู้สูญเสียซึ่งไม่มีคนพูดถึงอ่ะ นะคะแต่พรบนิรโทษกรรมก็ยังไม่หมายความว่ากปปส.และกองทัพสามารถที่จะทำรัฐประหารได้เพราะเอาจริงๆรัฐบาลก็ตัดสินใจยุบสภาคุณยิ่งลักษณ์ก็ลาออกนะคะในฐานะนายกรัฐมนตรี รักษาการอะไรเงี้ยคือมัน ความไม่ชอบธรรมอีกฝ่ายนึงมันเยอะมากซะจนแบบ คือถ้าเทียบกับระดับของการความผิดพลาดเนี่ยมัน หรือความผิดเนี่ยมันต่างกันอย่างเทียบกันไม่ได้
พี่น้องประชาชนเสียโอกาส ทุกด้านเลยทุกด้านนะทุกมิติ 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ย โอกาสที่พี่น้องประชาชนสูญเสียไปเนี่ยเยอะมากโอกาสที่เราจะยืนขึ้นมาระดับแนวหน้าของอาเซียนเนี่ยนะ แม้กระทั่งในเอเชียเนี่ย มันหายไปหมดเลย
การรัฐประหารเนี่ยนะมันกระทบต่อทุกคนแน่นอน เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองนี่ก็ถูกกระทบแน่นอนอยู่แล้ว นะเพราะเวลาที่มีการรัฐประหารแล้วมันมีอำนาจที่ไม่ได้อยู่ในใต้กฎหมาย หรือแม้จะมีกฎหมายแต่ว่าคนก็ยังนึกว่าเขาอยู่เหนือกฎหมายอยู่เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยจะทำอะไรมันก็จะต้องคิดหน้าคิดหลังคิดซ้ายคิดขวาไม่สามารถที่จะเดินไปตามอุดมการณ์ของตนเองได้ ถึงแม้ว่าพรรคนั้นนะผู้นำอาจจะอย่างนี้แต่ว่าคนในพรรคมันก็แกว่งแล้วล่ะครับ
เสียเยอะสังคมไทยเสียคือแบบเสียอนาคตอ่ะคือหมายถึงคนทั้งสังคมเสียอนาคตนะคะไปกับวิกฤตอันนี้ซึ่งมันเป็นวิกฤตที่เรารู้สึกเขาเห็นแก่ตัวมากๆนะคะขณะที่เขาบอกว่าเขาทำเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติแต่คุณเห็นเลยว่าการบริหารรัฐบาลเนี่ยมันไม่นึกถึงประชาชนน่ะ
ผมอยู่กับพรรคไทยรักไทยมาตั้งแต่ต้น ผมก็เชื่อว่า พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนมาจนถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นสถาบันทางการเมืองที่เป็นที่รวบรวมคนที่มีความตั้งใจดี อยากจะหา ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ได้ทุ่มเทอุทิศชีวิตตัวเองเข้ากับระบบการเมืองของประเทศ และระบบการเมืองของประเทศภายใต้การรัฐประหารเนี่ยมันก็ได้ทำลายชีวิตทำลายสภาพพวกเขาหลายคนหลายคนต้อง ตายไปหลายคนต้องติดคุกติดตารางหลายคนต้องระเหระเร่ร่อนนะครับไม่ใช่เพราะผู้นำพรรคเท่านั้นนะที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศผมคิดว่าอันเนี้ยมันก็เป็นปัญหาที่สะท้อนให้เห็นว่าการใช้อำนาจที่เกินขอบเขต ของคนมีอำนาจกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันทำลายโอกาสของประชาชนและโอกาสของพรรคการเมือง ซึ่งมันเป็นหัวใจของการที่จะบริหารจัดการทรัพยากรในสังคมนี้ให้มันเกิดความ ยุติธรรมและก็เกิดการกระจายได้อย่างเท่าเทียมที่สุดเราอยากใฝ่ฝันอยากเห็นสังคมที่มีความยุติธรรม สังคมที่เปิดโอกาสให้คนต่างๆได้เข้ามาช่วยกันทำงานแล้วเราก็ เห็นว่าที่นี่เป็นสถาบันทางการเมืองหนึ่งที่เปิดโอกาสให้เราทำแบบนั้น ที่นี่ไม่ได้มีความเหมาะสมถูกต้อง 100% ที่นี่ก็เป็นองค์กรที่เหมือนกับองค์กรอื่นๆในสังคมไทยซึ่งมีทั้งสิ่งที่เป็นองค์ประกอบที่ถูกต้องบ้างผิดพลาดบ้างแต่ว่า ทิศทางหลักที่เราเดินเราเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง แล้วเรายังอยากจะทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นอย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราเป็นความฝันของเราสองเรื่องใหญ่ ซึ่งรวมศูนย์อยู่ที่ประชาชนก็คือประชาธิปไตยกับความยุติธรรม เราอยากเห็นสิ่งนั้นและเราก็จะทำสิ่งนั้นต่อไป